สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคัก ทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ซ้อเก๋สิพาไปเฮ็ดเมนูสร้างรายได้คือเก่านะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เสนอเป็นเมนูข้าวเกรียบฟักทองนะคะ ข้าวเกรียบฟักทองนะคะ เนาะ มีผู้ใดเคยเฮ็ดบ่จ้า คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าเคยเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จบ่นะคะ จั่งซ้อเก๋นะคะ ก็ลองเฮ็ดไปประมาณสี่ครั้งนะคะ กว่าจะได้เป็นคลิปนี้นะคะ เนาะ จ้า ผู้ใดที่ยังบ่เคยเฮ็ดนะคะ ก็ไปลองเฮ็ดตามซ้อเก๋มื้อนี้พร้อมกันเลยจ้า จ้า ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ อยากแนะนำนะคะ เมนูนี้นะคะ สามารถประกอบอาชีพของเฮาได้แบบยาวเลยนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่มีอาชีพเฮ็ดหรือว่าว่างงานอยู่ ก็ลองเอาเมนูนี้เข้าไปเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักเฮาเลยนะคะ จ้า ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เฮาก็จะปอกฟักทองนะคะ แกะเปลือกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เตรียมไปหั่นกันจ้า เฮาก็จะมาปาดเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ เพื่อที่เฮาจะต้มหรือว่าจะนึ่งนะคะ จะได้สุกง่ายๆนะคะ เอาชิ้นประมาณนี้เลยจ้า จ้า พอเฮาหั่นเสร็จนะคะ หั่นเป็นชิ้นแล้วเฮาก็จะไปนึ่งนะคะ สำหรับซ้อเก๋จะนึ่งนะคะ ผู้ใดจะต้มก็ต้มได้นะคะ แล้วมาเบิ่งตอนสุกกันนะคะ จ้า เฮาก็นึ่งฟักทองเสร็จ เฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมของแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งมันนะคะ 1 กิโลนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมตำนะคะ 1 ช้อนนะคะ ก็จะตามไปด้วยน้ำตาลนะคะ 8 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามไปด้วยผงฟูนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามไปด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นเกลืออีกครึ่งช้อนนะคะ ส่วนผสมของเฮาก็จะประมาณนี้นะคะ พอนึ่งฟักทองไปนะคะ 20 นาทีนะคะ ก็สุกเรียบร้อยจ้า พอสุกนะคะ เฮาก็จะใส่ชามแล้วก็จะมาบดประมาณนี้เลยนะคะ บดฟักทองให้ละเอียดเลยนะคะ เนื้อฟักทองนะคะ เฮาจะใส่อยู่ที่ 400 กรัมนะคะ หรือถึง 500 กรัมนะคะ ต่อแป้ง 1 กิโลนะคะ หรือว่าจะใส่น้อยหรือประมาณ 300 ก็ดีนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เลยจ้า เพราะว่าถ้าเฮาใส่หลายเดี๋ยวจะบ่ฟูนะคะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็เตรียมแป้งนะคะ แล้วก็ใส่ผงฟูลงไป ตามด้วยพริกไทยนะคะ น้ำตาลจ้า เกลือนะคะ ใส่ส่วนผสมให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยฟักทองของเฮานั่นเองนะคะ จ้า แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เฮาก็ใส่ทัพพีนะคะ เพราะว่าฟักทองนี่คือเฮานึ่งสุกปุ๊บ เฮาเอามาเฮ็ดเลยนะคะ เอาตอนที่ฮ้อนๆเลยนะคะ อย่าเฮ็ดให้เย็นเด้อ แล้วก็ใส่มือนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนนะคะ เอามาใส่เพื่อผสมแป้งนะคะ ต้องใส่เป็นน้ำร้อนเลยนะคะ น้ำร้อนจัดเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ถ้าแป้งแห้งไปสามารถเติมน้ำลงไปได้อีกจ้า แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมต่อไปเรื่อยๆ นะคะ นวดๆ ลงไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆ คือกันนะคะ พอเรานวดแป้งได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมเราจะบ่ใส่พร้อมกันกับแป้งตอนแรกเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นจะฉุนเกินไปนะคะ เราจะมาใส่ตอนที่แป้งเรากำลังจะได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งแห้งไป เราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ หยอดน้ำนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวแป้งจะแฉะเกินไปนะคะ แป้งของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าแฉะเกิน เราก็สามารถเติมแป้งได้คือกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ เราก็จะเอาไปแรปกันเลยนะคะ เราจะมาปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอาแรปห่อนะคะ อาจจะได้ประมาณนี้นะคะ จัดทรงให้เขาให้เรียบร้อยนะคะ อย่าเฮ็ดก้อนใหญ่นะคะเนาะ ซ้อเก๋อยากแนะนำนะคะ เดี๋ยวตอนนึ่งเดี๋ยวจะบ่สุกนะคะ ซ้อเก๋เฮ็ดสามสี่ครั้งนะคะ บ่สุกจักเทื่อนะคะ ตอนนี้จะเป็นเทื่อที่สี่นะคะ สำหรับการเฮ็ดข้าวเกรียบนะคะ <laughs> กว่าจะได้เป็นคลิปนี้นะคะ เฮาจะเฮ็ดประมาณนี้นะคะ หรือว่าตามความต้องการเลยนะคะ อยากเฮ็ดลูกใหญ่ก็เฮ็ดได้นะคะ แต่ว่าเฮาต้องนึ่งนานแน่นะคะ นึ่งโดนๆ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบ่สุกนะคะ ก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะคะ แรปอยู่ประมาณสามรอบนะคะ จ้า แล้วก็คลึงๆๆ ให้เป็นลูกกลมๆ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จ้า พอเฮาเฮ็ดเสร็จนะคะ เฮาก็จะเอาเตรียมไปนึ่งกันเลยนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็เตรียมขนมข้าวเกรียบของเฮานะคะ ไปนึ่งกันนะคะ ก่อนจะไปนึ่งเฮาก็เอามีดหรือว่าอิหยังแหลมๆ นะคะ มาจิ้มๆ อ้อมๆ ขนมของเฮาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อแบบขนมถูกความร้อนนะคะ เขาจะได้ฟู เขาจะมีระบายเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งด้วยน้ำร้อนเลยนะคะ นึ่งไปเรื่อยๆ นะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงเลยก็ได้นะคะ เพื่อความสุกข้างในนะคะ แล้วมาเบิ่งตอนนึ่งสุกจ้า จ้า ตอนนี้ซ้อเก๋ก็นึ่งได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เฮาก็มาเทสเบิ่งนะคะ ถ้ายังบ่สุกสามารถนึ่งต่อไปอีกนะคะ ถ้าสุกแล้วเฮาก็พักให้เย็นเลยจ้า พักให้เย็นเสร็จนะคะ จะได้ประมาณนี้ เฮาก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วมาเบิ่งกันจ้า จ้า พอเฮาเอาออกมาตู้เย็นนะคะ แล้วเฮาก็จะมาปาดประมาณนี้นะคะ ปาดหั่นเป็นบางๆ นะคะ ผู้ใดสิใช้มีดแบบซ้อเก๋ก็ได้ แต่ว่ามันจะบ่เสมอกันนะคะ พยายามปาดให้เสมอกันนะคะ บางๆ นะคะ ถ้ามีมีดสองคมอะ ใช้มีดสองคมกันเลยก็ดีนะคะ ปาดให้ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมไปตากกันนะคะ จ้า พอปาดเสร็จนะคะ เฮาก็จะเตรียมไปตากกันเลยนะคะ ก็ตากใส่กระด้งนะคะ ตากไว้จักประมาณ 2 มื้อนะคะ ที่เห็นเป็นจุดขาวๆนะคะ ก็คือซ้อเก๋นึ่งบ่สุกจ้า ขนาดนึ่งโดนนะคะ ยังบ่สุกอยู่ พยายามนึ่งโดนๆนะคะ แค่ส่ำนี้น่าจะบ่มีปัญหาหยังนะคะ ไปเบิ่งตอนทอดกันนะคะ เพราะว่าน่าจะบ่มีปัญหาแหละนะคะ ซ้อเก๋ว่านะ เฮาไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะคะ ตอนทอดนะคะ พอเฮาตากเสร็จนะคะ ซ้อเก๋ก็ตากไว้ประมาณ 2 คืนนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เฮาก็มาเตรียมทอดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาขนมของเฮาลงไปทอดเลย ว้าว แต่ก็ฟูอยู่นะนะคะ เนาะ เพราะว่ามันจะเสียตรงกลางนะคะ นิดนึงนะคะ เป็นเศษขาวๆนิดนึง บ่เป็นหยังนะคะ ทอดลงไปอีกจ้า ไปทอดให้เสร็จเลยนะคะ ความฟูก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ ซ้อเก๋เฮ็ดเป็นสี่ครั้งเลยนะคะ กว่าจะได้คลิปนี้นะคะ ทดลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เฮาก็ไปทอดให้เสร็จเลยนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป็นคลิปนี้นะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จได้ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวซ้อเก๋สิเฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่งไปอีกนะคะ จ้า พอทอดเสร็จนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า ข้าวเกรียบฟักทองของเฮานะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า นะ มาลองชิมกันเบิ่งนะคะ หักเบิ่งก็คือกรอบอยู่นะคะ กรอบดีอยู่นะคะ กรอบจ้า ข้าวเกรียบฟักทองนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า แซ่บนะคะ แซ่บอยู่นะ หวานๆพอดีเลยจ้า ผู้ใดที่อยากไปทำตามก็ลองไปทำตามกันได้นะคะ อาจจะบ่ปานใดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวซ้อเก๋จะปรับเปลี่ยนสูตรเฮ็ดให้เบิ่งใหม่จ้า จ้า ก็ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋นำเด้อจ้า ผู้ใดลองเฮ็ดเบิ่งแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จบ่ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า